ตื่นเต้นตื่นเต้น
เปิดเลย เปิดเลยครับเปิดเลย
เอ้า
เอาเราไปโดนด้วย โอ้โอ้โอ้
ลิฟต์กดโอ้โห ได้กด
เออ
ลงทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน
ชิบหาย
ลง
ไม่ลง
มีคนไล่ปะเนี่ย อุ้ยเขาลงมาไล่ปะ ทำไมเขาลงมาไล่
คลิปอย่างเยอะ
เขาลงมาไล่
สุดท้ายแล้ว
โอ้โหลงมาช็อตกัน โอ้ เห็นเป็นปืนกลไหมเหรอ
หาตังค์ไม่ทันแล้ว
ลงมาช็อตกันลูกใหญ่เลย
ไปแล้ว กินยาคุมแล้ว
อุตส่าห์เตรียม เอส เอ็ม จี รอ อยู่ชั้นบนอ่ะ
รู้สึกข้างบนเหรอ
เฮ้ย ข้างหลังใครยิง
ไอ้ใครยิง ใครยิงมาอ๋อยิงจากนู่นเลยเหรอ
โอ้ยห้องนู้นเลย มันโดนยิงไปแล้ว มันไปแล้ว
กินยาคุมสองอันได้ไหมนะ
เมื่อกี้มันโดนยิง
ข้างบนหัวเลยเหรอบนหัวเลยเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เห็นเงาใครมันเงาเซตเลย
ค่อยๆไปก็ได้ ไม่ต้องไปบวกกับเพื่อนดิ
อ๋อ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ระวัง ไปแล้ว ไปแล้ว เก็บแล้ววิ่งแล้วนะ มันลงไปข้างล่าง
เลยจ้า อยากอยู่เล่นนาน
โอ้โห
ๆคิดว่าใครจะตามไหมเนี่ย
โดนเพเซตี้ลากไป
มีสิทธิ์นะ
เข้าพุ่ม
มีสิทธิ์
อ๋อ
ที่เขาจะตามนะ เฮือ
ใกล้ถึงแล้วเลือดใกล้ถึงแล้ว
ไม่กวาดพอดีมันเก็บ
โอ้ยไม่ตายชิบหายกูตายแล้ว เซตมา อย่างน้อยเวนก็ตีแรงกว่าเหรอวะ
เอา
เอ้า
ปล่อยก่อน
ผมจบแล้ว
<laughs> มึงจดใส่กูเหรอวะไอ้ชาย ได้แล้วได้แล้วได้กาสัตว์หมาแล้ว ชิบหายแล้ว มันเหลือนิดเดียว
โอ้ เขาใหญ่
เฮียละ เฮียละ เฮียอะไรเนี่ย เอาไปเราโดนสวนอ่ะ เลือดมันเหลือหกร้อยเองอ่ะ
มีของยัง
ชีวิตที่ผิดพลาด
พอมีอยู่
ลูกสองน้อย
ทำไมกันคุณพัทรพี
เออ
เห็นแต่เต็นท์มันพุ่งไปหาอาจารย์เลย ไม่เอาใครเลย แทงยืนเต็มอยู่
ไปไหมนี่
พุ่งเข้าไปหาตัวเดียว
เนี่ยเข้าวง ไปกันไม่มีของสู้
เออทุกเก็บปืนดูนี่มันเป็นสีไหม
นี่
อ้าวเป็นอยู่
ทำไมไม่มีเกาะสีน้ำเงินบ้าง
ทำไมตอนลงมันไม่เป็น
เกาะนี้มันดูเข้าสุดแล้วมันมีสีน้ำเงิน เป็นตีน
พิซซ่าพิซซ่า เออเต็มเคลื่อนที่มาพอดี มีคนยิงกันในเมือง
ไม่ได้ เออมันมี perk ใหม่มา ที่ไหนอะ เอาออกแล้วเหรอ
อ่ะเปิร์กอะไรเหรอ
มันเอาออกแล้ว ถูก เอาออกแล้ว
ยิงกันในตึกเนี่ย
perk perk ที่สุ่มปืน
เอาไอ้เหี้ยนี่หว่า
mythic
เอาดิมาแบบทานกล้า
กลับไปไหนนี่ นั่นน่ะขี่ไม่กวาด
บินบินบิน
โอ้ยหล่นบ่าย
ร้อยยี่สิบ ก่อแตก อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยยังไม่ออก อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย ร้อยกว่าร้อยสามสิบ
ไม่กวาดอยู่นี่เลย
เอ้ยเสียงเท้าอยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่จริงด้วย อยู่ข้างล่าง อุ้ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
สามสองหนึ่งไปไป
ฝั่งนี้ก็มีด้วยนี่ชิบหายเลยนะ
นี่ทุกไหวคิว
มูเมนต์ดีกว่าเว้ย
เออ
นี่ไม่กวาด
โอ้โห
เกมมาสองฟ้าเลยวะดีด้วย
ว่าจะส่งให้ดูอยู่ มันมีคนเล่นจีนป่าแล้วแบบเละเทะมากเลย ใน YouTube เขาลง
นี่ตู้ขายกระสุน
หึ
ไรเฟิล ตู้ขายกระสุนไรเฟิล
เขาทำมาดีพี่ธรรมดา ประมาณคงเหลืออะไร
มี shotgun ไหมครับ
โอ้คือบอกเปิด เฮ้ยมีแต่ปืนนี่นี่
ขอกระสุนปืนหน่อยครับ
กระสุนไหนกระสุนไหนเอากระสุนไหน
shotgun ครับ
ไม่กัด
ดาบมันไม่เท่เลยอ่ะ มันเหมือนเสียมอ่ะ
พอไหม
พอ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 
มันเสียมเหมือนจอบเลย ไม่ได้ซื้อสุ่มได้ น้องเปิดสุ่มได้อ่ะ
เสียงยิงกันอยู่ตรง
อืมมันเหมือนพั่ว
เสา
ได้เลย มันก็ปักดินนะ
มีบอลแหละ
เฮ้ยขวาขวาขวา
มีวิญญาณโผล่มา
ขวา
เอา
เอ้าใครยิง
ขวาขวาเนี่ยเนี่ย
อะไรวะไม่เห็นมีเลย อ๋อผิดพลาดทางเทคนิค
ไล่ข้างหน้าเลย
อ๋อ มันวาร์ปกลับบ้านเร็วขึ้น
โอ้โหไม่ทันเหรอ
แอนิเมชันเลยไม่ครบ
โอ้ไม่ทันว่ะ
อ่าเราก็ไม่ได้
เอา นี
ฮะเออ
่ นี่พวกนี้
โอ้จบแล้ว แล้วบอสอยู่ไหนอะ
น่าจะมีไอเทมให้ออกซับสักหน่อย
แล้วเล่นนั่นอยู่ไหนอะ
เอ้า พวกนี้ไม่ปืนทองเหรอ
ออกซับ
บอทอยู่ไหนวะ เอาอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ลืมว่าจานเล่นชาโค
ปืนม่วงฮะ สโคปม่วง
ไปเอาครับ อ่ะดูคือบ่เอาอย่าถอก
เอาเออวะ ลืมนึกได้ยัง เอาทำไมไม่เอา
ครับ
เสียงใคร
ฮิวบอร์ด ฮิวไม่ได้
แทนที่จะฆ่าตีที่แบบมี
เอ้า ทำไมน้องฮิวไม่ได้
มีวงน่าจะ
เอ้าทำไมไม่บินให้เกม
ว้าวว้าวว้าว นี่สตันคาวงแม่ง ว้ายไม่โดน ใครมา
มีกระสุนสไนไหมครับ
ตาลายไปแล้วอ๋อเต่า
มีกระสุนสไนไหม
อืม
ตกใจ
ครับ
เสียงใครอ่ะ
หึ
เสียงใครยิง
เป็นอะไรอ๋อนี่คนนี่หว่า
เฮ้ยอยู่ข้างรถอยู่ข้างรถอยู่ข้างรถ
ตัวนี้ก็มี
ชุดดำชุดดำ
ชุดขาว
ข้างรถข้างรถชุบชุดดำ
โอ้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 
ขอคลิปสักตัวหน่อยเกมกูมาแล้ว
น็อกหนึ่ง
มันจะเป็นไฟมาจากไหนกูไม่สนใจ เอ้าทำไมไม่ตาย
เอ้า ตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋ออยู่นี่
ทำไมไม่ตาย ชิปหายแล้วยังไม่ได้ออกของ
ยืนดู อืม
อันตีก็ไม่มี เฮียอะไรวะเนี่ย
ตัวก็ชีวิต
โอ้ ได้เงินเจ็ดร้อยเลยนะ รวยเลยอ่ะ
ไปไหนดีวะเนี่ย เกาะไปเกิดไหนนี่ไม่รู้เลย โอเค
นี่ไง
มันมันถึงเวลาเกาะพอดี ก็เลยสงสัยเกาะทำไมยังไม่มาวะ
ยังไม่ ฟรีเลยเนี่ย กินอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
ต้องเจอกับตัวเหี้ยๆอีกแล้ว
ข้างหน้ามีคน
ใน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 
นี่นี่นี่ บินไปแล้ว
เอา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 
โอ้เจ็บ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 โอ้โอ้ล้มว่ะ โอ้โดน sniper ทำไมเนี่ย โอเค
ทันด้วย
เต้นใส่เขาเนี่ย
น่าจะทัน มันโดดมีโดดมีหมดเลยพวกนั้น timing แย่จังวะกระสุนไม่พอโซ่ ยิงตัวหนึ่งไปแล้ว
นี่ ให้ด้วย
อ่าจะแล้ว
นั่นนี่นะ
หลังต้นไม้
อัพ skill โดดมาฆ่าตัวเองชัดๆ
เอ้าทำไมมันอ๋อเนี่ย
นี่ไงวิ่งอยู่ มีอีกตัวหนึ่งนะ แครกเกอร์
นี่
นี่ไงแครกเกอร์ ร้อยสามสิบ ยิงต้นไม้ ตอนนั้นก่อแตกชุดดำ บินหนี
ชิบหาย
นี่ก็หน้ามือมา
มันลงไปไหน
ไม่รู้ว่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อข้างบนชัดอยู่ ระวังด้วยกันดิระวังด้วยระวังด้วย
ชิบหาย
โอ้ยก็เก
พูดิดีนะนั่น
น
ไหน
อยู่ล่างสะพาน
damage ไม่ถึงไม่มีตัว damage
อุ้ย
อย่าได้อย่าได้อย่าได้
น็อกหนึ่ง ตายหมด ยิงได้ไงวะ ยิงได้ไงวะ
เฮ้ย มีคนมามีคนมา
เอาสมาหยุด เอ้าทำไมไม่ได้ลงมาด้วยล่ะ
เอามา
แล้วเมื่อกี้เสียงใครอยู่ข้างหลังวะ เมื่อกี้อุตส่าห์มั่นใจเพราะได้ยินเสียงสมาอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างบนหลังคา เดี๋ยวยิงให้ โอ้โห โดดลงมาเลย โดดลงมาเลย มุมยิงไม่ได้
ชิบหายไม่มีอันตีเด้อ ไม่มีอันตีเด้อ
มุมยิงไม่ได้ มาโผล่มา
นี่แน่ มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ใครแม่นกว่ากันยืนโล่งๆก็โผล่แค่หัว
เล็งทีละตัว เอาทีละตัว มึงมานี่ นี่
เจ็บ
มันซีซีเยอะอะ เมื่อกี้ไฟขึ้นแล้ว เออ
ลงมาดี มา
ไม่ยึดต่อเลย เออยึดต่อละ
ไปไหมจะขึ้นไป
ปืนสโกสโคปรัว
ไม่ถอย
ของป่า
อาดุกไม่มียาพอไม่เสียเลย
มีมีมี
ก็ได้ถอยครับ ไม่ใช่รู้สึกว่าดุกใช่หมดเลยไหมเนี่ย
ไปเก็บจากศพแรกมั้ง
อ๋อยังจะละ
โดดป่ะ
ร้อยสิบ
ร้อยหกสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบ
ไอ
มีใครหน้า
ไอตัว
ไอตัว
เข้า
บินน่ะ
แมวอะ
บ้างอะ
ก็แตก
ไอตัวตัวแมวน็อกตัวแมวน็อกว้าวโดนหัว
ตาย
อุ้ยนิดเดียว
ว่ะตึงอ่ะ ตึงอ่ะ ตัวแมวน็อกอะ
ไม่มีอันตีอยู่
อุ้ยจะทำเปิดศาสตร์ได้แล้ว
ขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยก็ได้นะ
มันเลือดเหลือครั้งเดียว มันเลือดเหลือนิดเดียว
ชิบหาย
ไอที่วาร์ปวะ
มันขึ้นข้างบน
ตึกอะไรอีก
ไอ้ใคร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 จะลิงขึ้นไปอีก
มัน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 ตัวมัน
ไม่มันมีคนขึ้นมาอีกนี่
อยู่ไหนวะ มันสลิงลงนี่อ๋อเสียงสลิงลงทำไม
โอ้โห
มันลงไปชุบเพื่อนข้างล่างเหรอ
ไม่ได้ขยับ
โอ้โหเลือดมันเหลือหนึ่งอะ
นี่นี่ดู
อยู่ไหนอะ
ตาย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 
โอเค มันสลิงลงเมื่อกี้ก็นึกว่าสลิงขึ้น
อันนี้รถเขาอันนี้รถเขามันจะมาชนเรา
เอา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 ติดติด
เราต้องไปรถนี้
อย่าทอง อย่าทองตัวนี้ก็มีนะฮะ
มันมาชนป้อมเราเราก็แตกเลยอ่ะป้อมแตกทันที
ปั๊มเล่นเข้าวงดีไหมนะไม่ปั๊มเลยไป
ไม่ว่า
สิบตีเลยเหรอ
น้องไปดันเด้อ
ขวา
ฮะ
มันช่วยเขา
วงไปขวา
สิบปีเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่สิบตีสิบคน
นั่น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 
ชิบหาย
แล้วนึงไม่ใกล้
ซีซี
น้ำแข็งด้วยเหรอวะมีคนเล่นน้ำแข็งอยู่ มุมนี้ไม่เห็นเลย
ระวังล่าง
ตรงนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ใกล้มากเลย กลางเขาก็ใกล้
นี่น้ำแข็งเต็มไปหมด
เรายังไม่เข้าวงนะ
โอ้หมดแล้วครับ
ตรงกลางเราใกล้สุดแล้ว
มันยาก
เย้ อย่าให้มันเข้าใกล้
มันไม่อยู่อ่ะ
ชิบหาย มันได้ป้อมเราแตก
นั่นนั่นนั่น
กูต้องเข้าช่วยยังไง
มันมันมัน
อะ ทางไหน ทำไมมา
นี่นี่นี่
มันมีตายเกิด
โอ้เจอแล้วข้างหน้าข้างหน้า
มันมีตายเกิด
สามสี่เอง อยู่ในรถอ่ะ โดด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  ตัวแตกแล้วจะล้มอ่ะตัวซ้ายอ่ะ
สอง
เสื้อแดงอ่ะ
วิว เดี๋ยวนี่เนี่ยเดี๋ยว
มันมีตายเกิดอ่ะน้องเลยไม่
เอ้ยเยี่ยม
ตั้งน้ำแข็งอ่ะ
ไม่เห็นทำไม
จะล้มอ่ะตัวเสื้อแดงอ่ะเลือดเลือดเหลือหนึ่งมั้งน่ะ
โอ้โหมีแต่ตัวหน้าอันติ
โอ้ยอย่าน้ำซากเลยวะ มันยิงดุอยู่เหรอ
ร้อยจะล้มจะล้มทั้งสอง ล้มเหลือตัวสุดท้ายอยู่ในเนี้ย
ไปละ
โอ้โหเลือดซอฟต์แตก
นี่ เอ๊ะ นั่นน่ะลูก
ฮะอยู่อยู่ไหนอ๋อกู
ทำไมวิ่งเร็วจังวะ
ร้อยสิบร้อยสิบ
ตัวเองอ๋อ
ก็แตกแล้วจะล้มจะล้ม เออโกคูแบ็ก
อ่ะน็อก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 
โกคูแบ็กฮะ
ได้ได้
เหลือโกคูเหลือโกคูชุดขาวหมวก
หลังเนินนี้นะ
แตก
เอ้ยหัวขาว ตาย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 
เลยหา
อย่าให้มี skill โดดกับ skill นี้แล้วบินยิงให้หมดเลย <laughs>
เออจากสไนได้เด็ด
มันมันโดดลงป่ามันมีคนโดดลงป่าไปข้างหน้า
เหลือที่เดียว
มันมีคนเนี่ยมันโดดลงทางเนี้ย มันใช้ไม้กวาดโดดลงไปเมื่อกี้
มันตีเร็ว
มันต้องเข้าวง
นะเข้าก็ต้องเข้าปะ
นู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วไกลชิบหายแล้ว ออกขวานะออกขวานะ เราขึ้นตรงนี้ยิงได้ละนั่นน่ะตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม mark อยู่ เนี่ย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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้ เอาจะละ
โอ้โหคิดว่าในพุ่มมันเนียนมากมั้งเนี่ยเออ
ของป่า
เก้าสิบอะยิงต้นไม้ออก สวย
ตัวเดียวนะ
จะล้มเอาปีนเล่นวะ
มา มาแล้ว
เฮ้ยมีซ้ายตรงนี้เอ้ยมีขวาตรงนี้ด้วย
มันเหลือตัวเดียวเนี่ย
เอาเหลือตัวเดียวแล้วเหรอโอเค ยังไม่ตายใช่ไหมตัวนั้น
มันเยอะ
ใช่
ต้นไม้บังหมดเลยอะ
หนาแน่น ชิบหายรีบตีนะ ถ้าจะชนะเลยนะ
ไหนวะ
ถ้าไม่ต่อ
ไม่อยู่ตรงไหนวะไม่เห็นเลย
เอาแตกแล้วดีนะ
อยู่ตรงไหนเดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไร
ไม่เจอ
หาไม่เจอต้นไหนอะ มันไปไหนแล้ววะ
อ๋อนี่นี่เสานี่
อ่ะใช่เหรอไม่เห็นนี่
แฟดมา
เห็นคนเลย เอ้ยจริงด้วย
ตรงไหนอะ
นี่เสานี้
แฟดมาหาไฟทั้งคู่แต่ติดกับดักชาโค
อ๋อเสานี้เหรอ
ได้ได้แล้ว
เอานี่ออกมาแล้วมาแล้วโดดโดดโดดติดโดดติด ไม่โดดสักเม็ดเลยข้างล่าง
บอกจริง
สามสี่ ออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้วตรงเนี้ย ทำไมออกขวาไปแล้วไกลแล้ว นี่ไปตรงนี้แล้ว โดดแล้ว มันโดนกระเป๋านี่วะไม่ได้โดด
เป่าอีกแล้ว
ยิงกระเป๋าให้ อย่าไปนะ
ไม่อยู่
อันนี้ไปด้วยแล้วกันถ้างั้น
สวย ต้องเข้าวงยังก็ต้องเข้าวง ไม่อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว มันไม่ใช่ชุดขาวไม่เหรอวะ
อยู่ใส่
เจ็บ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 
อ่า
ไปนู่นแล้วไปนู่น รู้เปล่าว่าไอเทมเคลื่อนที่กูเยอะมากกูยังไม่ได้ใช้สักอันเลย <laughs> ตุ้ม
บู
<laughs>
เนี่ยสมัยเรียน